สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนราชพฤกษ์ครับ เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปโรงเรียนศึกษานารี แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกัน ขับตรงไปครับไปใช้ถนนพานนกพุทธมณฑลสายสี่ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราศึกษาเส้นทางดูเส้นทางกันครับเผื่อท่านใดไปโรงเรียนศึกษานารี จะได้ทราบรู้เส้นทางกันครับ ข้างหน้าครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับเข้าสู่ถนนพานนกพุทธมณฑลสายสี่ เลี้ยวซ้าย แล้วเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนพานนกพุทธมณฑลสายสี่มุ่งหน้าตรงไปถึงแยกไฟฉายครับผ่านแยกไฟฉาย ตรงไปผ่านแยกพานนกเลี้ยวขวา ใช้ถนนอิสรภาพครับมุ่งหน้าตรงไปผ่านกองทัพเรือ ผ่านวัดชิโนรส แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน ทวีธาภิเษกครับผ่านโรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินโรงเรียนทวีธาภิเษกมุ่งหน้าตรงไป เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์ครับบริเวณตรงหน้าวัดเครือวันหน้าหอประชุมกองทัพเรือ ผ่านวัดอรุณครับมุ่งหน้าตรงไปจนถึงถนนประชาธิปกเลี้ยวซ้าย เข้าสู่โรงเรียนศึกษานารีกันเลยเดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางศึกษากันไปเรื่อยๆครับเผื่อท่านใด ได้มาทางนี้จะได้รู้จักเส้นทางกันครับดูกันไปเพลินๆ ตรงไปขึ้นสะพานข้ามคลองครับเป็นการสิ้นสุดเขตตลิ่งชันลงสะพานเข้าสู่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ข้างหน้าแยกไฟฉายเลี้ยวซ้ายไปบางพลัดครับไป พาต้าปิ่นเกล้าไปเดอะมอลล์ปิ่นเกล้า ตรงไป สู่ถนนอิสรภาพไปศิริราชไปแยกพรานนกครับตรงไปเลี้ยวขวาไปแยกท่าพระไปท่าพระครับเราขับตรงไปครับไป ทางศิริราช ไปใช้ถนนอิสรภาพครับ แยกไฟฉายครับแยกตรงนี้เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับต้องไปกลับรถข้างหน้าตอนนี้เขายังไม่ให้เลี้ยวขวา ให้ไปกลับรถข้างหน้า เข้าสู่ถนนพรานนกครับมุ่งหน้าตรงไปไปจนถึงแยกพรานนก เป็นถนนพรานนกตัดกับถนนอิสรภาพครับแยกพรานนกเดี๋ยวเราถึงแยกแล้วเลี้ยวขวา ข้างหน้าแยกพรานนกตรงไปศิริราชครับไปวัดระฆังตรงไปเลี้ยวซ้ายไปสถานีรถไฟไปตลาดศาลาน้ำร้อนศาลาน้ำเย็นครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปอิสรภาพ ไปโพสามต้นครับเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาครับ บริเวณนี้รถค่อนข้างเยอะครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดพรานนกมีของขายเยอะครับแม่ค้าไม่ขายของขายของสดของแห้งมีหมดครับบริเวณนี้รถค่อนข้างติดนิดนึง เราขับตรงไปครับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าด้านซ้ายวัดละครธรรมครับ ซ้ายมือครับ วัดละครธรรม เราขับตรงไป ไปโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งเลี้ยวซ้ายตรงสะพานลอยครับ เลยสะพานลอยไปนิดนึงเลี้ยวซ้ายครับ เราขับตรงไปครับ ตรงนี้เป็น สี่แยกนะครับ วัดดงมูลเหล็กเลี้ยวขวา เราขับตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือกองทัพเรือครับ กองบัญชาการกองทัพเรืออยู่ด้านซ้ายมือ ข้างหน้าด้านขวามือ วัดชิโนรสครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองมอนครับข้างหน้า เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ถ้าตรงไปไปโพสามต้นครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ซอยทวีทาภิเษกครับ ข้างหน้าด้านขวามือวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการราชดำเนินครับ ตรงไปเรื่อยๆ และข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงเรียนทวีทาภิเษก มุ่งหน้าตรงไปครับ ซ้ายมือโรงเรียนทวีทาภิเษก ด้านซ้ายมือวัดหน้ากลาง เราขับตรงไปครับไปออกถนนอรุณอมรินทร์แล้วเลี้ยวขวา ข้างหน้าถนนอรุณอมรินทร์ครับเลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลศิริราชครับไปศิริราชไปปิ่นเกล้าเลี้ยวซ้าย ตรงข้างหน้าเป็นวัดเครือวันเราเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์ซ้ายมือหอประชุมกองทัพเรือถัดไปวัดอรุณครับเข้าตรงนี้ไม่ได้ต้องไปเข้าข้างหน้าครับ มีทางเข้าอยู่สองทาง ใกล้ๆสะพานลอยค่ะทางหนึ่งครับเลี้ยวซ้ายและตรงไปจนถึง แยกไฟเขียวไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายไปวัดอรุณได้อีกทางหนึ่งครับ ไปวัดอรุณครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้หนึ่งทางแล้วข้างหน้า ตรงแยกไฟเขียวไฟแดงอีกหนึ่งทางครับเลี้ยวซ้าย เราขับตรงไปครับไฟแดง ไฟเขียวแล้วครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆผ่านวัดกัลยา ตรงไปจนถึงถนนประชาธิปกครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ไปวัดกัลยาเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับวัดกัลยาเราขับตรงไป ข้างหน้าถนนประชาธิปกครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ครับ เส้นนี้เลี้ยวซ้าย ไป สะพานพระปกเกล้าครับ เลี้ยวซ้ายตรงไป ไปพาหุรัตน์ก็ตรงไปครับ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ โรงเรียนศึกษานารีเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงโรงเรียนศึกษานารี แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ